อะไรใหม่ๆเนอะ เรากำลังรอดูลงทุนลงแรงกับสิ่งที่เราแบบลงทุนไปว่ามันจะไปในทิศทางไหนแต่หนูคิดว่าเดี๋ยวก็ค่อยๆดีขึ้นถ้าช่วงนี้แบบพบเจอปัญหาเครียดคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ให้พี่มิงนะคะนอนหลับพักผ่อนเยอะๆเลยเราค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็นอนไม่หลับซะส่วนใหญ่เพราะว่าเครียดงานเยอะเนอะ ประมาณนี้ค่ะกำลังใจให้นะคะอย่าเครียดเยอะ สวัสดีค่ะข้าว ฝากทุกคนเคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะคะ รับทราบค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ อ้าวตำรวจมา <laughs> คืออะไร โอเคตอนนี้คิดว่านะคะโยนคำถามขึ้นมาได้เลยนะ ใครมันถล่มฟอร์มมานี้ โอ้ย ใครไม่เคาะหนูเคาะเองนะงั้นละ หิวอ่ะ ทุกคนกินดิมีอะไรกินมั่ง ขอใจส้มโอ้ยเสียงหายละ ขอใจส้มคนละดวงได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ เริ่มเหงาละตอนนี้ไม่ได้เริ่มมาเหงามาตั้งนานละ